어디 그런 거예요? พี่เปิ้ล
ไอหมีกำลังกินอยู่นะครับผมไอหมีกำลังกินอยู่นะครับอ่ะพี่เปิ้ลก็กินด้วยนะครับผม
ที่เจ็ด
เออ
ใช่
เคี้ยวๆไปเถอะแล้วก็กลืน เจ๊ เจ๊อย่ามาทำหน้าแบบไม่อร่อยได้เปล่าเออ
ลูกค้าดูอยู่ลูกค้าดูอยู่
หมาอยู่เจ๊
อร่อย
เจ๊ อร่อยอร่อยชิมดูชิมดู
เจ๊ปูอมไหมอมไหม
อร่อยอร่อย
ปูอมไหม
นี่กามินก็กินอยู่เอ้ยโอเคเออ เออ ชอบชอบ นี่นี่กามินก็ชิมแล้ว
มีก็ไม่กินด้วย
อ่า
근데 약간 곡물 시리얼 곡물 맛 나요.
มันคล้ายๆรสธัญพืชอยู่นะ ซีเรียลรสธัญพืช
ไม่เดี๋ยวว่าเอาใส่นมกิน อืม อร่อย
อร่อยอร่อยทุกคนกดติดตามกันซื้อนะคะ
ไ
อร่อยอร่อย
ม่ได้สั่งนะเว้ยเดี๋ยวมาโดนนี่
เอาจริงๆมันก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่
น้องแน็กไม่ได้สั่งนะคะ น้องกินเองนะ
อืมผมจะบอกให้ว่าคืออาหารหมาอาหารแมวเนี่ยผมจะบอกให้
아니 미가 미가
หมีกินอ่ะหมีกิน
미가 편식이 진짜 심한데
ให้ดู
미가 먹고
หมีกินข้างล่างจริงๆนะกินเยอะด้วย
มากเลยนะคะแต่หมีก็ยังแบบกินอยู่ตอนนี้
ใช่
คือคือผมผมจะบอกให้ฟังว่ายี่ห้อนี้หลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วอยู่กับแบบ อยู่มาโคตรนานนะทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อนี้ก็คือ อืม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  ก็คือยี่ห้อนี้คือหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อให้น้องหมากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาย้ำดีกว่า เรามาพูดถึงราคาให้เพื่อนๆได้รู้จริง ๆว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อนๆเนี่ยทราบกันอยู่แล้วแหละ
เบคกูอาหารหมาแล้วมึงอาหารแมวนะ
아, 아, อาหารสุนัขตู้เพื่อสุนัขสุขภาพ 그게 아니라 피플 언니가 내가 이거 읽는데 이상하게 쳐다봤어.
แต่พี่เปิ้ลมองเขาแปลก
อาหารสุนัขตู้เพื่อสุนัขสุขภาพดีสนามครบถ้วนแบบแพงอ่ะหนึ่งพันบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะอร่อยอร่อยจริงๆอร่อย곡물 시리얼
คือห่อใหญ่มาก ยี่สิบ กิโลเลยอะ
시리얼 시리얼
ซีเรียลรสธัญพืชนะคะ
ตกเพื่อนๆคะตกกิโลละห้าสิบบาทเองอ่ะ
อ่า ถูกมาก คือวันนี้เรามาขายเนี่ย
No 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 ไม่เป็นไรจริงๆอร่อย
อ่าถุง ยี่สิบ กิโลนะครับผมวันนี้ในราคาแค่ หนึ่งพัน บาท คุ้มคุ้มใครที่แบบว่าใช้ยี่ห้อนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็คือว่า เรื่องแล้วผมไม่ใช่เรื่องที่แบบตื่นเต้นแล้วอาหารแมวอาหารแมวอาหารอะไรคือ
ใจเย็น
คือ คือใครที่อะไรวะผมถึงไหนแล้ววะ
근데 저, 저 개밥 처음 먹어봐요.
อันนี้เป็นครั้งแรกที่กามินก็เพิ่งเคยกิน
근데 근데
พี่ปูก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เป็นไรอร่อยอร่อย
กามินบอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ
พอกินแล้วคิดถึงวันวาน
옛날 생각나.
โอ้ยมันไม่ได้แย่
แล้วผมแบบไม่ได้มีขนมกินผมก็กินก่อน
เดี๋ยวพี่เอาไว้เอาไว้ที่เนี่ยห่อให้ให้ในห้องนอนเลยค่ะ
약간 진짜
ข้อดีถ้าเราเลือกยี่ห้อถูกเหมือนตอนเด็กเรากินบ่อยๆกระดูกเราจะแข็งแรง
กามินบอกว่าใช้ไดเอทได้
다이어트 다이어트.
อืม
ทุกคน
ต่อก็คือว่าใครเคยกินเพดิกรีอยู่เอ้ย ใครเคย ใครเคย
버블티 버블티
เพดดิกีถูกแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่บอกว่าใครเคยกิน ไม่ผมไม่บอกว่าใครเคยกิน ใครเคยกิน ใครเคยใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วให้น้องหมาที่บ้านนะครับ ก็ซื้อได้เลยเพราะว่ามันถูกกว่าเวลาเราออกไปซื้อปกติอยู่แล้วนะครับผม
근데 ทุกคนทุกคนจริงๆมี편식 심하다고 가, 그
เนี่ยพี่หมีนะคะพี่หมี
너무 맛있게 먹고
เลือกกินมากๆเลยแต่ตอนนี้ก็คือกินไม่หยุดเลยนะคะ
จริงๆ
เนี่ยเราก็เอาถาดนี้ให้น้องหมีไว้กินได้เลย
ตอนแรกมันหกเต็มไปหมดเลยนี่คือหมีกินหมดเลย
หมีกำลังเก็บอยู่
아 내 발이야.
แปดร้อยแล้วนะคะเพชรพิกี
ไม่ปู
พี่เปิ้ลครับหันหันโอเค
จริงๆอร่อยทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
มาเราเก็บอาหารหมาก่อนเอาเอาเป็นว่าถ้าใครดูอยู่ก็คือสามารถกดในตะกร้าเช็คได้นะครับผมอาหารหมา
พันเดียว
พันเดียวไอมีหาต่อเอาใครเอาใครเอานั่นให้กินต่อ
มาเบสมาแล้ว
อืม
เงาเงาเบส
อ่ะอาหารแมว ยี่ห้อวันนี้เราเป็นยี่ห้อที่ดังอยู่แล้วแหละในประเทศไทยอ่ะก็คือว่าอ่ะวันนี้ถูกไม่ถูกยังไงช่วยบอกผมหน่อยว่าราคาเท่าไหร่
พี่เบลอาหารแมวอยู่อันนี้ของอันนี้มันอาหาร
ไม่มีใครฟังเลยโมแต่ไปกินอาหารแมวกันอยู่
ห้าร้อยแปดสิบสองบาท
강아지
ห้าร้อยแปดสิบสองบาทจากปกติเจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
อ่ะวันนี้ ห้าร้อย เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบสองบาท
ใครที่เลี้ยงแมวนะก็นี่เลยกดสั่งกันได้เลยใครที่เลี้ยงแมวแล้วแบบว่าซื้ออยากซื้อกระสอบไซส์นี้ไปอยู่แล้วนะฮะก็สามารถซื้อได้เลย
วิสกาเปแพงมีโปรไบโอติกเอ๊ะ이게
แย่อยู่จะกินทุกวันมั้ยล่ะเออ
Why?
เผื่อจะแบบ
쿠마 쿠마 쿠마
ปรับสมดุล
เจ็ดโล
ห้าร้อยแปดสิบสองบาทห้าร้อยแปดสิบสองบาทอ่ะเจ็ดกิโลกรัมเจ็ดกิโลกรัม good good จริง
บ้านบ้านใครไม่มีดัมเบลก็ซื้อไปยกแทนดัมเบลได้
ๆ 내 몸에서 이만큼만 빠졌으면 좋겠다.
ก็อยากให้ลดไปสักเท่านี้เหมือนกัน
I I need
มีหลักมีสามปลานะมีสามรสนะคะปลาอ่า
ขอที่เจ็ดโลหน่อยดิ
You want it?
ไม่นี่คือผม
You want it?
ผมน้ำหนักเพิ่มเยอะกว่านี่สองเท่าเลยเหรอเนี่ย เกือบสองเท่า
เพื่อนๆคะดูในตะกร้านะคะ จะมีอยู่ สามรสนะคะรสปลาทะเล แล้วก็ปลาทู
세 가지 맛.
แล้วก็รส
뿌리 뿌리 맛 맛
รส original ค่ะ
뿌리 รสชาติ สามรสชาติทุกคน
มีคนพิมพ์กางเกงกางเกงกางเกงสวยนะครับเปล่าไม่ใช่น่าจะนั่งแล้วเห็นหัว
รสชาติคือทูน่า
ก็ใครที่เลี้ยงเลี้ยงแมว
มงก็
แมวหนึ่งปีขึ้นไปสี่เอาเท่าไหร่นะพี่ขอจริงดิ
อายุหนึ่งขวบขึ้นไปกินได้
ไม่ไม่ราคาราคา
อ๋อราคาห้าแปดสองค่ะ
ห้าเอาแรกนี่คืออะไรอ่ะ
ห้าร้อยแปดแปดสิบสองบาทวิสกาเปแพงมีโปรไบโอติกโปรไบโอติกโอ้ good good
อืม อันนี้คือดีก็สำหรับใครที่วันนี้เรามีแบบอาหารเปียกมาด้วย ไม่ต้องแกะหรอกแกะให้ดู
อยากเห็น
ให้เทให้เทอยากเห็นอยากเห็น ไม่ได้อยากเห็นนี่เลยพี่ปูอยากชิมด้วย อืมโอเคโอเคแล้ว
อืม
โอ้มาก
อันนี้มีไซส์
อุ้ยน่ากินอะเบส
かわいいかわいい ทุกคน fish 모양이에요
เบสน่ากินเบส
ค่ะน่ารัก
ส่วนใหญ่อาหาร
Fish fish 모양 fish.
อาหารแมวเนี่ยบางทีหมามันชอบกินนะครับ หมามันชอบกินอาหารแมว
ลองดิโอ้โห
อะไรเงี้ย
หมีมองเลยอ่ะ
กินมัน
미 미
นี่
ให้หมีกินให้หมีกินอ่ะให้หมีกิน
ต้องบอกก่อนนะว่า
미 미도 먹을 수 있나? 강아지인데?
ว่าอาหารอาหารหมาแมวเนี่ย
아, 잘 먹어.
อร่อย
มีชอบมีชอบมีชอบ
ชอบอาหารแมว
미 진짜 편식 심한데.
หมีเลือกกินมากจริงๆนะ
찡
กินไม่หยุดเลย
คือต้องต้อง
어, 진짜 맛있게 먹어. อร่อย อร่อย.
ต้องบอกเป็นข้อมูลก่อนว่าว่าอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยมันต่างกันนะด้วยตัวสารอาหารหรืออ่ะอ่ะคุยกันต่อกัน
มีคนบอก ซี อี โอ ได้กินให้ดูหน่อย
เออซีโอ
ไม่ซีโอเขาชอบอาหารเปียกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราชิมกันเอง ขอชิมหน่อยสิ
ซีโอเราชอบกินอาหารเปียกนะครับไอเบส
อันนี้วิสกัสนะคะ ปกติเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยสี่สิบนี้เหลือแค่ห้าร้อยแปดสิบสองนะคะ มีสามรส
มาแล้วอาหารที่เบสชอบ
อ่า
อาหารที่เบสชอบ
คือจะบอกว่าอาหารเปียกเนี่ยหมาหมาก็ชอบนะครับหมาจะชอบกว่าอาหารเม็ดนะครับ อาหารหมาอาหารแมวเนี่ยจะบอกให้ว่าจริง ๆ มันสารอาหารมันต่างกันนะครับอย่างอย่างเราไปให้ถ้าเป็นถ้าเป็นหมาโตแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าเป็นหมาเด็กเนี่ยมันมันให้
간식 간식이 뭐예요?
ต้องให้โดยเฉพาะนะ
ขนม ขนม ทุกคน 냐옹 냐옹 ขนม อาหารเปียกแมววิส.